เสียงสดใสของซินธิไซเซอร์และจังหวะดนตรีกระฉับกระเฉงของวูนอกจากจะเป็นซิงเกิลที่ตั้งใจปล่อยออกมาให้รับกับบรรยากาศหน้าร้อน นี่ยังเป็นซิงเกิลที่วงดนตรีสายฟรีแลนซ์อย่าง Loserpop อยากเปลี่ยนภาพตัวเองจากที่เคยมีแต่เพลงช้า ให้มีความสนุกสนานและเหมาะกับการออกไปแสดงสดมากขึ้น
บางครั้งก็เบลอมัวเผลอละเมอไม่เคยเจอคนที่เลิศเลออย่างนี้
ในปี สองพันสิบเก้า ที่พวกเขาปล่อยซิงเกิลแรก Loserpop ยังเป็นศิลปินอินดี้ที่อาศัยแพลตฟอร์มอิสระอย่าง Milk บี เค เค ในการทำงาน หากปัจจุบันพวกเขาได้สังกัดค่ายเพลงเดียวกับศิลปินชื่อดัง และทั้งหกก็ยังคงทำงานอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอ้ำจุฑาวัฒน์มือกีตาร์และกราฟิกดีไซเนอร์เจ้าของโปรเจกต์วงดนตรี แบงค์สุภักสิทธิ์นักร้องนำและมือ marketing รวมไปถึงสามสมาชิกอย่างทัศน์ทัศนะมือกีตาร์ปืนสุภสรรมือกลอง และแพรวแพรวรวีมือคีย์บอร์ด ก็ยังคงทำงานเป็นช่างภาพอาชีพ โดยมีกอไผ่จีรพัฒน์มือเบสเป็นโปรแกรมเมอร์เช่นเดิม หากที่ต่างออกไปคือพวกเขาไม่ได้หวังแค่มีผลงานออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยเพลงอย่างเช่นเพลงวู้เพลงล่าสุดอย่างเงี้ยมันเป็นเพลงที่มีจังหวะกระชับเร็วอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้เพลงนี้ปล่อยในช่วงนี้เพราะว่าโชว์ของเราอยากจะมีเพลงที่กระชับขึ้นเร็วขึ้นและทำให้การออกไปเล่นให้กับแฟนเพลงฟังเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยโชว์มันสนุกมันมีอรรถรสที่ครบทั้งเพลงช้าเพลงกลางและเพลงเร็วครับซึ่งมันกับเป็นการวางแผนในเรื่องโชว์ที่ชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ย
เกิดอาการคลั่งรักเธอทั้งใจฉันไว้วัน
มันง่ายมากเลยครับ การทำเพลงโดยไร้ความกดดัน เรา เราไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นศิลปินเลย อะไรเงี้ยครับ ผลพลอยได้ของมันคือการที่มีคนฟังมากขึ้น พอมันมากขึ้นแล้วมันก็ค่อย shape ว่าแบบเรา เราเริ่มมี มีหัวโขน อะไรเงี้ย มีตัวตนขึ้นมา อะไรเงี้ย จากการที่ผลงานเราสร้างให้ หรือคนฟังเรามอบให้เรา อะไรเงี้ย มากกว่าอะครับ มันไม่มีความกดดันเลย ความกดดันอาจจะมาหลังจากนั้นมากกว่า อะไรเงี้ย
ตอนที่ปล่อยเพลงแรกอะจำได้ว่ามัน เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลยอะไรเงี้ยแค่แบบว่าขึ้นร้อยวิวอะมีคนดูคนฟังเพลงเราอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เราก็คือสนุกกับการทำเพลงแล้วก็ทำภาพทำ เอ็ม วี แบบที่เราชอบสไตล์แบบที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ปล่อยแค่ปล่อยมันออกมาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ คือหลังจากนั้นมันค่อยๆเติบโตขึ้นแล้วก็ความกดดันความคาดหวังมันก็มาจากมาทีหลังแบบที่อ้ำบอก
等待你知道永远。
ช่วงกลางปีที่แล้ว Loserpop ปล่อยผลงานเพลงเวอร์ชันภาษาจีนอย่างไม่เป็นทางการชื่อ我爱你了ซึ่งนำเอาซิงเกิลฮิตของตัวเองอย่างฉันรักเธอแล้ว มาแปลเป็นภาษาจีนและได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากโลกออนไลน์ก้าวเล็กๆที่เกิดจากการทดลองสนุกๆทำให้พวกเขาเห็นลู่ทางในการเดินต่อไปข้างหน้า
มีความรักมากมายและพร้อมให้เธอเก็บไว้
แล้วเป็นเพลงสไตล์แบบ Asian อยู่แล้วใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เลยอยากจะลอง ทำสักภาษาคือหนึ่งขึ้นมาจากเพลง original อะไรเงี้ยครับและเพลงคราวที่แล้วมันเพลงหนึ่งที่เราเลือกเลือกมา แล้วก็ลองใส่ภาษาจีนที่มันมีความเป็น Asian จัดๆเลยครับไปร้องเล่นๆนะครับแล้วเขาก็ เหมือนคนไทยเนี่ยแหละเขาบอกเขาแปลออกนะคือเขาเขาเป็นคนไทยที่เรียนภาษาจีนอย่างเงี้ยเขาบอกเขาชอบมากมันรู้สึกว่า ด้วยความที่เขาอินกับภาษาจีนอยู่แล้วเหมือนเขาได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับกับเราเลยอัตโนมัติอะไรเงี้ย
อืม รู้สึกว่าการไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันเริ่มมีความเป็นไปได้กับศิลปินไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยถ้าถ้ามีโอกาสแล้ว Loserpop ก็พร้อมที่จะเป็นหนึ่งในวง นั้นแน่นอนอะไรเงี้ย เพราะว่าก็มีคนไทยไปเยอะแหละเริ่มแบบมีคนไปญี่ปุ่นไป headline ที่แบบเทศกาลดนตรีแล้วก็รู้สึกว่าเออ ดนตรีก็ก็คือดนตรีอ่ะก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรือแบบบริบททาง วัฒนธรรมแล้วอะไรเงี้ย
แม้เดิม Loserpop ตั้งใจว่าจะเป็นวงที่เจียมเนื้อเจียมตัวเพราะไม่ใช่มืออาชีพในสายดนตรี หากพวกเขาก็ยอมรับว่าเวลานี้ความเป็นไปได้ต่างๆกำลังเปิดเส้นทางให้ได้เดินมากขึ้น ถึงจะการันตีความสำเร็จในอนาคตไม่ได้ หากที่ผ่านมาก็นับว่าเกินความคาดหวังไปเรียบร้อยแล้ว
สบสายตาเธอไปแค่นั้นใจมันหลุดลอยไป ไกล